ปิดปีปิดอาปิดปีปิดทุเรียนออกปิดพุดปิดสวนลม ชินจังควักยาหมองออกมาดมโดเรมอนเป็นลมเพราะทุเรียนออกฤทธิ์อาปิดปีปิดอาปีอาปีด
ข้าชื่อชาลปี เป็นชาละวัน ถูกแล้ว ข้าชื่อชาลปี เป็นจระเข้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแห่งนี้
ข้าอุตส่าห์บิ้วแทบตาย ว่าเจ้าคือมนุษย์ยูที่น่ากลัวน่าเกรงขามนี่มันลูกจระเข้นี่นี่มันลูกจระเข้นี่ จะให้ข้ามาฆ่าลูกจระเข้ข้าทำไม่ได้หรอกนะ
ข้าน่ากลัวนะ
เจ้าเองเหรอที่เป็นจระเข้ที่ออกไล่ล่างับหญิงสาวลงมากินในน้ำตั้งหลายคนน่ะนี่มันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้ามันจระเข้ผู้หญิง
ไม่ ข้าไม่ใช่เสือข้าเป็นจระเข้
เจ้าชื่ออะไรเนี่ย
ข้าชื่อชาลปีไงล่ะ
ข้าจะต้องปราบเจ้าให้ได้เจ้า baby alligator
เฮ้ยข้าไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรขนาดนั้น
รู้จระเข้ไม่มีพิษอยู่แล้ว
อันนี้คือลูกอ่ะ3 ขวบฉันแบบเอ็นดูเมียวเมียวน้องตัวเล็กตัวน้อยแล้วแบบเอ้ยฉันไม่เคยคิดที่จะแบบอยากได้น้องมาเป็นแฟนอ่ะลูกแม่